ครับเพื่อนๆวันนี้จะพามาทำกับข้าวนะครับ วัตถุดิบผมก็จะมี ต้นหอมผักชีใบเลื่อยนะ อันนี้ก็พริกแกงตำไว้ละนะครับก็มีพริกแห้งกระเทียมหอมแดงกระชายแค่นั้นเองนะครับมีแค่นี้ นี่ก็จะเป็น ไก่ฉีกนะครับไก่ต้มอกไก่ต้มแล้วก็เอามาฉีกเวลาต้มเราก็ใส่ใบเตย ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ นี่ก็คือหัวปลี หั่นไว้ละ นี่ก็คือน้ำสต๊อกที่เราต้มไก่เมื่อกี้นะครับก็จะเพิ่มหอมแขกลงไป โอเคเราไปปรุงกันเลย โอเคครับเราจะไม่ใช้น้ำมันนะครับเราก็จะใช้เฉพาะน้ำ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะ พอน้ำเริ่มเดือดเราก็ใส่ เครื่องแกงที่เราโขลกเมื่อกี้ลงไปเลย หม้อมันอาจจะดำนิดนึงนะครับ ประสบการณ์มันเยอะ อย่างนี้แหละ นะ แล้วก็ รวนๆให้เครื่องแกงมันพอสุกหอมๆ ส่วนครกแล้วก็เอาน้ำล้างครก นี่ครับพอพริกแกงมันเริ่มเดือดกลิ่นมันก็จะออกมาแล้วครับ เราก็ เอาน้ำที่ล้างครกนะครับนี่ น้ำล้างครกใส่ลงไป ก็เราไปเอาน้ำสต๊อก ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้มาใส่ นี่ ใส่ลงไป แล้วเราก็ ปิดฝา สัก3 นาที ตอนนี้ได้ประมาณ2 นาทีครับแต่น้ำยังไม่เดือดไม่รอให้ถึง3ครับเราก็มาเอาเครื่องปรุงใส่ไปเลย เครื่องปรุงก็จะมีชูรสน้ำตาล มะพร้าวแล้วก็คนอร์ก้อนหนึ่งนะครับใส่ลงไปได้ ใส่ลงไปก่อนครับเดี๋ยวเราก็ค่อยชิมไม่พออะไรเราค่อยเติม แล้วก็ปิดไปอีกรอน้ำเดือด โอ้ย <coughs> ความอร่อยมาแล้ว <coughs> โอเคครบเวลา3 นาทีแล้วก็เปิดโอเคน้ำเดือด พอน้ำเดือดเราก็จะเอา นี่ครับ ผมก็จะเอา ส่วนของหัวหอมนะครับกับไก่ที่เราฉีกแล้วใส่ลงไป ใส่ลงไปนะครับ นี่ แล้วเราก็ปิดฝาหม้ออีก 2 นาที รอให้มันเดือด รอให้มันเดือดอีก 2 นาที ครบ 3 นาทีเปิดมาน้ำเดือดแล้วเราก็เอาปลีใส่เลย ใส่ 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 ปิดไว้อีก 3 นาที โอเคครับ ครบ 3 นาทีแล้วเราก็มาเปิด โอเค น้ำเดือด เราจะสังเกตเห็นว่าน้ำจากปลีมันออกมา มันจะดูข้นๆ เหมือนเราใส่นมนะครับ ใส่นมจืด ใส่กะทิประมาณนั้นนะ มันจะออกมันๆ วิธีทำให้มันสวยงาม เราก็เติมน้ำพริกเผาลงไป ใส่ไปเลย ไม่ต้องเสียดาย ซื้อมาเยอะ เป็นกระป๋อง นี่ครับ นี่ครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไป แล้วเราก็คน พอใส่น้ำพริกเผาลงไป เห็นไหมครับ สีมันจะออกมาสวยงามเหมือนต้มยำเลย นี่ เห็นไหม นี่ สีสัน เราก็ชิม พอชิมเสร็จได้ที่ เราก็เติมผัก ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นภารกิจ นี่ครับ แกงปลีใส่ไก่ ไม่รู้เรียกอะไร ผมจะเรียกแกงปลีใส่ไก่แล้วกัน ชิม สุดยอด เติมผักได้ จั๊วะ เฮลโลโบ เสร็จแล้ว เห็นไหมครับ ใส่ผักลงไปแล้ว สีสันก็จะสวยงาม พร้อมเสิร์ฟ โอเค นี่ครับ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ เห็นชัดไหม นี่ โอเค อร่อย แกงปลีใส่ไก่ ขอบคุณครับ